ไม่มีไหม
มาหาก็อยากลองโลชั่นโตเกียวเนาะ
อุ้ยคือหอมเดี๋ยวก็จืด ถ้าจะบ่ได้ผัวบ่บ่แรงสิ
หอมบ่
อุ้ยหอมหอมหอมอีหลีไม่ได้ตัว
อืม
หอมมากเลย
ตรงเมืองได้ว่า แต่ว่าเธอก็ขาวอยู่แล้วไง
เอ้า
มันขาวด้วยนะ
จริงเหรอ
แล้วเธอต้องทาข้างเดียว ก็จะจะได้รู้ว่าแบบมันแตกต่างจริงๆหรือเปล่า บดบติดผลเด้อแบบว่า มันบติดบอกหอมมันว่าเป็น
อันนี้บ่
แม่นทางเสือขึ้นหน่อย เออ มันไม่ติดขนเธอขาวอยู่แล้ว เธอยิ่งจะแบบขาวขึ้นอีกหนึ่งเลเวล
โอ้ยมันยังรอบอยู่ค่ะ
แล้วมันจะเนียน
อุ้ยเลิศเด้อจึงเวอร์
โบกโลกเด้อสัว
โอ้น้องมงติ
นั่น
อันนี้เนียนมาก
เห็นบอฉันบอกแล้ว ใส่ดู
จริง
นั่นเห็นบอกว่าแล้ว
ไม่จกตาฉันยังขาวค่ะเกาๆบาทนี่
ใส่นั่นเธอยังขาวอยู่แล้วนั่นสูเบิ่งที่ละนี่กล้องสดนี่
อุ้ยลืม เมาเลยค่ะ
เมาอีหลี
เมาแม่แม่
เอาแม่
อุ้ย
ต้องถามพูดท่าตัวสูเป็นได
อุ้ยหอม
โลชั่นโตเกียว
เลิศเลิศเลิศให้คะแนนสิบสิบสิบ
สิบสิบสิบนั่น
โจกตาบ่โจกตา
แล้วแต่เด้อเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเน็ตไอดอลเช้าอินดี้ขี่เหล่ามาท่าเบิ่งปานนี้พี่น้อง
เลิศเด้อหอม
ไม่ใช่นางเป็นคนขาวอยู่แล้วนะคะ ทุกคน
อุ้ยมันเนียนนะ
แต่ยื่นมือออกมาสองสองข้างหน่อยยื่นมือออกมา
แล้วก็มัน หนุ่มน้ำเด้อนี่
นี่สูโอ้ยเลือดแห้ง
ซึ่งมากแม่
อีหลี
สมัครตัวแทนเลยค่ะ
ไปหาบอกเลขคุณมาหาสมัครตัวแทนมาหาแย่งตัวแทน นี่สามเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหลอดสามสามเก้าเก้ามีค่าจัดส่งสองหลอดส่งฟรีสิบหลอดสามพันราคาส่งได้บัตรตัวแทนทอนั่นใครอยากซื้อก็ซื้อใครไม่อยากซื้อก็แล้ว แต่จบ
หอมจริงอ่ะ